สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสมการนะคะวันนี้จะพาทำโจทย์สมการะคะ่ะสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้นม1นนะคะพี่ชื่อว่าพี่ลูกปลานะจ๊ะหรือเรียกว่ายังไงก็ได้แล้วแต่น้องเลยมาเดยเรามาเริ่มข้อนี้นะคะเดี๋ยวอ่านกันนะอ่านคำถามเขาก่อนอให้นักเรียนแสดงวิธีทำการหาค่าของ a ในสมการดังต่อไปนี้ คือพี่เอาตัว a นะคะเพราะว่าพี่กลัวว่าน้องๆจะงงกับตัว x นะคะจะหลงว่า x คือคูณพี่ก็เลยเอาตัว a แทนค่ะมาเดี๋ยวเราเรามาเริ่มกันเลยนะคะข้อนี้ค่ะเดี๋ยวเขียนจุดมาก่อน2 a บวก5เท่ากับ15 เราจะมาทำการย้ายค่ะเดี๋ยวอันนี้เราเราจะต้องทำเครื่องหมายบวกกับลบก่อนนะคะเพื่อความง่ายแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายน้องยังไงนะแต่ว่าพี่จะพาน้องทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้างนี้ก็จะเป็น 2A งเท่ากับสิลบหค่ะ น้องจะเห็นว่าเครื่องหมายตรงนี้เป็นบวก5ใช่ไหมถ้ามันย้ายข,ข้ามฝั่งเครื่องหมายเท่ากับมามันก็จะเป็นลบ5ค่ะคูณกับหารก็เหมือนกันนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น 2a เท่ากับ15ลบ5เหลือ10ค่ะเดี๋ยวอันนี้พื้นที่ไม่พอค่ะพี่เขียนใหม่ 2a เท่ากับ10 A เท่ากับทีนี้เราย้ายฝั่งใช่ไหมจาก2คูณ a อยู่เราย้ายมาก็จะเป็นหารสองค่ะคือสมการเราจะต้องแก้สมการนะคะให้ทั้งสองฝั่งมันเท่ากันนี่อันนี้มันเท่ากันอยู่แล้วนะคะเพราะมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมสมการก็คือตัวเลขที่แบบมันมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วทั้งสองข้างมันเท่ากันอะไรประมาณนี้ แล้วพอมันมีตัวแปรใช่ไหมเราต้องหาค่าตัวแปรค่ะเราจะต้องย้ายตัวเลขพวกนี้ออกจากตัวแปรให้มันเหลือตัวแปรฝั่งนี้แค่ตัวเดียวตัวมันตัวเดียวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะแต่หวังว่าน้องจะเข้าใจถ้างงหรือสงสัยก็ถามได้จ้ะมาสองคูณ A ออยู่เราย้ายมาหารก็จะเป็นสิบ ส่วน2ดังนั้น a เท่ากับ5ค่ะคือเราอธิบายแล้วนะทีนี้เราจะจวดเลยนะคะน้องมาข้อนี้เขียนโจทย์ก่อน9 a บวก3เท่ากับ27 9 a ก็จะเท่ากับ27ลบ3 9 a เท่ากับตรงนี้27ลบ3เหลือเป็น24 ดังนั้น a ก็จะเท่ากับเดี๋ยวอันนี้เราย้ายฝั่งก่อนนะคะ9 a เท่ากับ24ใช่ไหมดังนั้น a ก็จะเป็น24ส่วน9นั่นเองเพราะว่าตรงนี้มันคูณอยู่ระยา้ยไปก็จะเป็นหารนะคะเดี๋ยวกดการคิดเลขนะคะกดการบวกลบคูณหารการแบบ เรียนคณิตนะคะเราจะต้องทำให้เป็นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคะ่ะแบบเป็นอย่างง่ายนะคะเป็นรูปอย่างง่ายคะ่ะที่จริงโจทย์ควรกำหนดนะคะแปบลบว่าเขาจะต้องกำหนดตามนี้ตามนี้ก็ได้แต่ว่าเราดันลืมนะคะไม่นึกว่ามันจะมีเลขเศษเดี๋ยวพี่จะพาตัดเลยนะคะอันนี้เอาเอาสามตัดได้คะ่ะ ก็จะเป็น3 3 9 3 8 24อันนี้ตัดไม่ได้อีกแล้วนะคะดังนั้นข้อนี้เราจะได้ a เท่ากับ8ส่วน3ค่ะมาข้อต่อไป a ลบ42เท่ากับ50ดังนั้น a ก็จะเท่ากับ50บวก42ค่ะ พี่จะย้ำอีกรอบนะคะเพื่อให้น้องจำได้แบบจำแบบเข้าสมองเลยไม่ลืมสักครั้งสักวิเลยนะคะตรงนี้มันเป็นลบ42เราย้ายมาก็เลยเป็นบวก42ค่ะคือเราจะย้ายตัวเลขที่มันมีอยู่ฝั่งที่เป็นตัวแปรย้ายทุกตัวเลยย้ายทุกตัวหนีมาเพื่อเราจะได้ค่าตัวแปรแค่ค่าเดียวมาดังนั้น A ก็จะเท่ากับ 92คะ่ะข้อนี้ a บวก42เท่ากับ60 a ก็จะเท่ากับ60ลบ42 a เท่ากับ18ใช่ไหมคะน่าจะคิดเลขถูกนะใช่หรือน้องๆกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะคะหรือคิดตามเลยกลัวพี่คิดผิดแล้วเราค่อยมาแย้งกันในคอมมิตน์นะคะมา 3a บวก2เท่ากับ14 3a เท่ากับ14ลบ2อย่างนี้ 3a เท่ากับ12มาเราเขียน 3a เท่ากับ12ดังนั้น a ก็จะเท่ากับ12ส่วน3 อันนี้ตัดได้นะคะ3ตัดได้แล้วก็ตัด3 1 3 3 42ดังนั้นข้อนี้ A ก็จะเท่ากับ4นั่นเองค่ะมา 2A-16 ลบ16เท่ากับ32 2A เท่ากับ32บวก16พี่ก็อาจจะ พูดเร็วไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามช้าให้นะคะพี่กลัวว่าพี่จะพูดเยอะเกินไปนั่นไงเห็นไหมตอนนี้นอกเรื่องแล้วค่ะน้องสต็อปได้เลยนะพี่พูดเร็วพี่ก็เขียนช้าอยู่น้องก็สต็อปแล้วบวกเลขตามเลยนะคะอันนี้ให้ไปบวกลบเลขคูณหารอะไรของน้องเลยมา 2a เท่ากับเดี๋ยวเราบวกกันนะคะเ8 48 ดังนั้น a เท่ากับ48ส่วน2ตัดค่ะ2 1 2 2 2 4 2 4สดังนั้น a เท่ากับ24ค่ะมาข้อ7นะคะข้อ7แล้วเกือบครึ่งทางแล้วค่ะครึ่งทางแล้วตอนนี้น้องต้องสู้ๆนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้นหมหนึ่งพี่ขอให้น้อง สอบติดห้องที่อยากจะเข้าโรงเรียนที่อยากจะเข้านะคะเหลือเวลาอ,อีกไม่มากแล้วนะคะอีกประมาณไม่ถึงสิบวันมั้งที่ว่าก็ขอให้น้องสนวันนะจ๊ะมาอันนี้อันนี้ทำได้สองวิธีนะคะเดี๋ยวพี่จะพาทำทั้งสองวิธีเลยเดี๋ยวจะเอาปากกาคนละสีนะอันนี้เขียน a บวกสองวงเล็บเท่ากับสิบแปดอันนี้พี่จะพาเอาสามคูณเข้านะคะจะเป็นแบบ3คูณเข้าในวงเล็บก็จะเป็น3 a 2, นะะ3 2, บวกกับ3าคูณสอนะคะสาคูณสบวกกับ3าคูณสอันนี้พี่เขียนให้น้องดูนะว่ามันเป็น3าคูณสแล้ว เนื่องจากบรรนทัดเราไม่พอเราจะเขียนเป็น6เลยนะคะเพราะว่า3คูณ2ได้6นี่เท่ากับ18แบบนี้เลยนะคะน้องก็รู้แล้วว่า6มาจาก3คูณ2นั่นเองก็จะได้เป็น6นะคะมาทำเหมือนเดิมคะ่ะ 3a เท่ากับ18ลบ6 สาก็จะเท่ากับ12นั่นเองค่ะเดี๋ยวย้ายย้ายมาฝั่งนี้ 3a มเท่ากับสิดังนั้น a เท่ากับ12ส่วน3ตัดเลขเหมือนเดิมค่ะ3 1 3 3 4 12ดังนั้น a มีค่าเท่ากับ4นั่นเองเดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งนะคะเดี๋ยว พี่ว่าพี่จะขออนุญาตลบเดี๋ยวเก็บเก็บอันนี้ไว้ก่อนเราเราเก็บเก็บไว้ตรงไหนดีฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นสูตรที่เรากระจายสามเข้าไปในวงเล็บนะคะแต่มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือเรา ย้ายข้างเลขสาไปเลยค่ะเราไม่ต้องกระจายนะคะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู3วงเล็บ A บวก2อเท่ากับ18อันนี้3มันคูณอยู่ทั้งวงเล็บใช่ไหมนี่3คูณอยู่ทั้งวงเล็บหนึ่งนี่วงเล็บเลยเราก็จะย้ายมาก็จะเหลือวงเล็บ A บวก2ใช่ไหมเท่ากับ18ส่วน3เลย นีตรงนี้มันคูณเราย้ายมาเป็นหารได้เลยนะคะถ้ามันมีวงเล็บแบบนี้นะคะน้องทําวิธีไหนก็ได้ที่ตัวเองถนัดนะคะวิธีที่ตัวเองเข้าใจค่ะคําตอบเหมือนกันมาเราก็จะได้ A บวกสเท่ากับตัดเลขแป๊บหนึ่งนะสามหนึ่งสามสามหกสิบแปดก็จะเท่ากับหนะคะ ดังนั้น a เท่ากับ6-2ลบสเท่ากับสนั่นเองค่ะมา4เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเยอะอาจจะน้อยหรือว่าอาจจะเร็วอ,อาจจะช้าตามความถนัดของเราตามความเข้าใจเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะลบอันนี้นะคะอันนี้ให้เปรียบเทียบนะคะยังไม่ลบแต่ตอนนี้จะลบแล้วมาค่ะ ข้อนี้อาจจะตัวเลขแบบแปลกนิดนึงพี่จะ 3a ส่วน2เท่ากับ27ส่วน2น้องดูตัวเลขทั้งสองฝั่งนะคะมันตัดไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้งั้นเรามาย้ายข้างกันค่ะอันนี้เป็น 3a เท่ากับ27ส่วน2เราจะย้าย2ตรงนี้นะคะหารอยู่ย้ายมาคูณค่ะ คูณสองมาจากนั้นคิดเลขนะคะตรงนี้ตัดได้ค่ะสองตัดสองก็จะเป็น 3a เท่ากับ27นั่นเองข้อนี้ก็จะได้ a เท่ากับ27ส่วน3ตัดเลขเหมือนเดิมค่ะคิดเลข3 1 3 3 9 27ดังนั้น A เท่ากับ9นั่นเองมาเดี๋ยวพี่จัดการทางนี้นิดนึงมาข้อนี้ 3A ลบ5เท่ากับ4 3a ก็จะเท่ากับ4บวก5ตรงนี้เราบวกได้9เนาะเท่ากับ 3a ทีนี้ a ตัวเดียวเราก็จะย้าย3มาหารก็จะเป็น9ส่วน3นะเพราะว่าตรงนี้มันคูณอยู่ย้ายมาก็จะเป็นเครื่องหมายหารหรือว่าส่วนนั่นเองเศษส่วนส่วนแบบนี้ก็เป็นวิธีหารได้เหมือนกัน ดังนั้น a ก็จะเท่ากับ 3, ข้อที่10แล้วค่ะมาอันนี้เหมือนข้อนั้นนะคะเหมือนข้อ10ตรงนี้เหมือนกับข้อ7ค่ะเดี๋ยวน้องก็ได้รู้ทั้งสองวิธีแล้วเนาะทีนี้พี่จะพาทำวิธีย้ายมาหารเลยนะคะเพื่อแบบจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าพี่ถนัดวิธีนี้มากกว่านะคะ มาเดี๋ยวหส่วนสวงเล็บ a บวกสเท่ากับ1ดังนั้น a บวกสก็จะเท่ากับ1นคูณสนั่นเองน้องๆอาาจะสงสัยว่าตรงนี้มันเป็น1นส่วนสไม่ใช่หรอทําไมมันต้องเป็น1นคูณสล่ะมาพี่จะพามาดูนะคะนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเดียวพี่จะลบลบอันนี้ให้อันนี้1นส่วนสใช่ไหมเลข4มันเลขสีขส่ตรงนี้มันหารอยู่เราย้ายก็มาเป็นคูณ4ส,ส่วนเลขหนึ่งตรงนี้มันคูณใช่ไหมเราย้ายข้ามฝั่งมามันก็จะเป็นหารก็จะเป็น4ี่ส่วนหนึ่งสี่ส่วนหนก็จะเท่ากับ4เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งก็ได้ค่ะเราเขียนคูณ4ไปเลยมาดังนั้น a บวกสเท่ากับ C a ก็จะเท่ากับ4ลบสดังนั้นเราจะได้ a เป็น2งนั่นเองข้อ11นะคะข้อสุดท้ายแล้วอันนี้พี่จะทำเป็น การย้ายข้ามไปคูณเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็น4 x ลบ1ส่วน3เท่ากับ5 4 x ลบ1เท่ากับ5คูณ3ตรงนี้น้องงงไหมคะพี่จะย้ำอีกรอบนะตรงนี้คือเครื่องหมายเท่ากับเราแบ่งฝั่งไว้คะ่ะเราจะย้ายตัวนี้ไปทางนี้ใช่ไหมจากหารอยู่ เราย้ายมาก็จะเป็นคูณนั่นเองมาดังนั้น 4x ลบ1เท่ากับ15 4x เท่ากับ15ลบ1อยู่เราย้ายมาค่ะก็จะเป็นบวก1 4x เท่ากับ16 มาตัวสุดท้ายแล้วดังนั้น x ก็จะเท่ากับ16ส่วน4นั่นเองเราตัดเลขค่ะ4 1 4 4 4 16ข้อนี้จะได้เอา้าน้องพี่หลงเอ้ยไม่พี่ไม่ได้หลงใช่ๆช่ถูกอยู่ x, x เท่ากับ4จ้าเรียบร้อยค่ะอันนี้ให้น้องแคปนะคะเผื่ออยากจะแคป แคปเก็บไว้อ่านเก็บไว้ดูเดี๋ยวไฮไลท์ให้จะได้ดูง่ายอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปไหมไฮไลท์คำตอบแต่รู้สึกว่าไฮไลท์มันมั่วน,นะคะอันพี่ชอบสีเขียวน้องน่าจะดูออกอยู่นะคงจะไม่ดูยากหรอกมัง้ง รู้สึกเขียวมันเข้ากับด,ดําดีแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับชมพูไหมมันซีดเลยนะคะน้องตอนนี้สีเขียวซีดเลยมาเรียบร้อยค่ะโอเคพี่จะจบคลิปแค่นี้นะคะก็ถ้าน้อง ชอบหรือว่าอยากจะขอบคุณอะไรหรือพี่แบบสังขัใจนั้นก็กดไลค์ให้ก็ได้อย่างมากก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นเองแต่ว่าขอไลค์ก็พอแล้วค่ะขอไลค์ก็ได้แต่ว่ากดซับก็ดีบ๊ายบายค่ะ